บ่าวไทโส้สิครับ
พอได้กินแลงบ่ล่ะ
พอได้กินแลงอยู่
โอ้
เบิ่งนี่เขาเบิ่งนี่
รอครับ รอ รอ โอ้
โอ้
<coughs> นู่น
เจ้าก็เช่าดงดีด
โอ้โห พี่น้อง โอ้
ไอ้ยา
ปลาเต็มอันเนี้ยเลย
โอ้ ข้างเพิ่นคือเป็น โอ้ย โอ้ เฮ้ย
ไปไหนวะ
ปอด
ปลาจีนบ่นี่
ปลาจีน ปลาจีน
ไอ้ยา
เอฟซี
โอ้โห เฮ้ยยา ได้ โอ้ คือหมานแท้ โอ้
นะผม
คือหมานแหม
โอ้ พี่น้อง
บ่หมาน
หลาย หลาย
อันนี้มันติดมองติดแหหลายกว่านี่
มอง
มองบ่ มีมองเนาะ
เอ้ยยา
ติดแหนะ เขาเอาเมือแล้วติดแห
เมือรอบนึงแล้ว
ครับผม
โอ้
เป็นอะไร
ปลาทู
เมือแล้วบ่นี่ เมือแล้ว
อุ้ย ปลานิลธรรมชาติ
ธรรมชาติ
อุ้ย ปลานิล
สิกินเลยบ่
มันอร่อยเด้ ปลานิลธรรมชาติ
กินขี้เลยผมอะ
ขี้เลย
เออ ผมมักนะ
อุ้ย
ปลานิลเนี่ยผมเห็นปลานิลผมจะกินขี้นะผมนะ
ปลาคืออะไร
เดี๋ยว
ขี้ปลานิลธรรมชาติอร่อยมากเลย
ผมขอเลียขี้มันก่อน
โอ้ย ตายแล้ว ไอ้ อันนี้แหอย่างเดียวบ่ครับนี่
มองคนไทยมองน้ำ
ครับผม
มองแต่มองหาบ่
มองเก้า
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 บ่ได้เห็นเรือพี่น้องเอ้ยนะ
นี่เรือไปยังนี่เรือนู่น คุณนึกว่าอะไรเนี่ย
ไม่ ว่าเราอยากนั่งเรือลงไปดู
โอ้ เดี๋ยวนั่งเรือเขาอีก
บรรยากาศข้างในนู่นนะ
เดี๋ยวไปหลัง
มาแล้ววันนี้
อย่าคุยเขา
มือใหม่
มือใหม่ก่อน
นั่งเรือ
ขึ้นแล้วขี้เกียจแล้วลง
นู่นนู่น
มา มา ลุ้นดูนี่
เดี๋ยวไป
มาเบิ่งเซอร์ไพรส์นี่นี่
อาจจะเบิ่ง
นะผม ฮะ
ปลานิล
บ่คือบ่ เจ้าบ่มีด่างบ่ โอ้ยเนาะ เพิ่นนี่มีด่างครับ เอฟซี
ฮะ
เพิ่นบ่ได้เพิ่นเนี่ย
เพิ่นเอาบนมันบ่ได้พอกินเลยบ่
ประจำนะ
ครับผม
เอาบ่ได้พอโตเลยบ่
ไปดูอีกเจ้าหนึ่งนะ เอฟซี
เดี๋ยวผม
พอได้กินแลงอยู่บ่ล่ะ
โอ้ ครับผม อันนุกนาน นุกนาน นุกนาน เอฟซีนะ
ฮะ
นุกนาน นุกนานนะครับผม
เยอะเนอะ ฝั่งนู้น อุ้ย ฝั่งนู้นมีเยอะด้วยพุ่น สะดุ้งครับ
เพิ่นก็พอได้อยู่นี่บางช่วง
ไว้
โอ้
โอ้ เอาละ
โอ้
นี่ก็
ใครก็ซื้อปลาทูเขาขาด
ไว้นี่แหละ
ปลาธรรมชาตินี่คักอยู่เด้ นี่เลยแซ่บเด้ปลาธรรมชาติ
โอ้ เพิ่น อันนี้เพิ่นมีแต่แห เพิ่นบ่มีด่างเพิ่นนี่
น่ะ ไปโดดดองๆ เลยนะ เฮ้ย ปลาคือโดด
เฮ้ย ปลาคือกระโดด
กิน ปลากิน
ปลาช็อก
อันนี้ อันหยัง หยัง หยัง
หมองยืน
สะดุ้ง อันยืนนี่ ยืนนี่
เอาไว้ยืนนำกลางน้ำบ่
มันยกบ่ได้ คันบ่มีตัวซอย
แยกสองขาเดียบแล้วได้ เดียบแล้ว
เอาเหรอ
ลั่นรูป
ใส่แบบสามขา เออ เอาไปตั้งไว้กลางน้ำพุ่นบ่
ไอเดีย
น้ำมันยังเลิกปานนี้พุ่นบ่ครับ
โอ้ เลิกปานนี้เยอะ
มันมีร่องกลางไง ร่องกลาง
ขาเลยเนาะ
ทำเป็นขา
ร่องกลางมันจะลึกไง
โอ้ นี่คือประยุกต์ใช้นะ นี่อุปกรณ์เนี่ย
นะครับผม
อันนี้คือทำเอาเหมือนกับว่าเอาไอ้นี่ขอบล้อรถนะ ขอบล้อ
นี่ครับ ตาจอยครับ ลุงจอย ตาจอย
นี่ใส่ขา
ตาจอยนั้นได้ปลา วันนี้เอากลับสองครั้ง เอฟซี
ไปวางอยู่กลางน้ำ
ตอนนี้ก็ตาเฟรนก็อยู่ตลาดตอนนี้ อยู่ตลาดกุสุมานนั่นแหละผมว่าเนี่ย
ไม่ยกก็ยอ
มาครับมานะครับผมแกเป็นอาชีพหลักครับอาชีพหลัก
อาชีพหลัก
ครับผมคือการหาปลาผม
หาปลาหากุ้ง
ครับผมหาปลาหากุ้งเมียแกก็กุ้งเขาเป็นกุ้งดำนะครับผม
เมียก็ชื่อกุ้ง
แต่กุ้งเป็นกุ้งดำ
ผัวก็ชอบหาปลา
เออ
สรุปแล้วได้ทั้งกุ้งได้ทั้งปลา
เออ
ได้หมด
เอ้ย
เฮ้ยหมดอะ
ต่อไปก็จะมีกิ๊กชื่อน้องปู
โอเคโอเค
โอเคว่า
โอเค
เอาให้เมา
คุณจะพูดได้เปื่อยเนี่ยกลับไปโดนกุ้งมันเสียบเอานะ
เดี๋ยวกุ้งงับ
โดนแบนเดี๋ยวโดน
เออ
อันนี้
นะครับผม
มาตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับนี่
รอบเช้ามาตั้งแต่6 โมง
6 โมง
ม่อมหน่อย
เอาขึ้นไปส่งแล้ว
แน่
ฮะ
ขึ้นไปส่งแล้วรอบหนึ่ง
แน่
ไอ้ยา
ไปตลาดแล้วไปตลาดแล้ว
ไปส่งนี่คือเอากลับไปบ้านไปขาย
ไปบ้านไป
เออ
ไอ้ยาเอ้าอันนี้เมื่อเช้าได้เยอะกว่านี้ไหม
เมื่อเช้ามันได้13 ตัว
โอ้อันนี้
ใหญ่ๆรุ่นไซส์พวกนี้เลย
รุ่นนี่แหละ
อันนี้ประมาณ
ขายได้จักบาทบอกได้บ่
ได้
นี่คือคู่50 บาทถ้าขายเพราะ2 ตัวกิโลหนึ่งปลาใน
นะครับผม
กิโลหนึ่ง
เมื่อเช้าคู่ละ50
เออ
13 ตัวก็ตีไปสัก6 คู่
ครับผม
อืม
โอ้
เท่าไหร่
จักบาทวะ
ตก
เออแต่แล้วอุตส่าห์โอ้โหโอ้โหทำไมเลยคุณไม่รู้โอ้โหทำไม
6 5
เออ
300
ใน
300ฮะ
โอ้โหทำไมโอ้โห
โอ้โหไว้ก่อน
โอ้ตายแล้วโอ้ย
โอ้โหเท่าไหร่วะ
โอ้โหมันไม่ใช่โอ้โหเท่าไหร่วะ
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหน่าจะรู้แล้วโอ้โหนั่นน่ะโอ้โหตาย
โอ้โหจักบาทวะ
เออโอ้โห
อย่าทักกันขนาดนั้นเดี๋ยว
เออไม่ใช่
ขนาดนั้น
ไม่เป็นสีสันไงสีสันผมก็ไม่ได้ว่าหรอกผมก็ทักอย่างนั้นแหละ
ทางโน้นคือคนหลายแถว
เขายกยอฝั่งนู้น
ดู FC คนหลายเป็นตะ
เดี๋ยวเรา
อืม
ย้ายฝั่งไหม
ยายฝั่งไหนก็อยู่ฝั่งเดียวแล้วตรงนี้ยายฝั่ง
นู่นนะ
เออ
นี่ไปริมนี้ก็ได้นี่
ไปได้อยู่ฝั่งคูสานู่น
แบบดูน้ำจะหมดไปน้ำจะพ้นท่อไป
ขึ้นคูก่อนนะครับ
นี่เด็กๆเขายกล้อไปดีเลย
อืม
ยกล้อขี่รอบสระไปเลยบอก
นี่ครับผม FC
รอบขอบสระ
ตอนนี้ก็อากาศร้อนครับอากาศร้อนครับผมก็ลงน้ำเย็น FC
เฉียดพันอยู่
500-600นะ
เออ
บางวันก็ได้พันอยู่
<coughs>
พอได้เลี้ยงคนก็อยู่นะพอได้เลี้ยงกิ๊ก
คือนาน <coughs> เดี๋ยวผมบอกกุ้งเลย
โอเคเลยบอก
<coughs> ครับผม นี่ครับผม ก็ถือว่าเนาะไม่มีค่าบัตรเนาะไม่มีค่าบัตรไม่มีค่าใบครับผมไม่ต้องเสียตังค์นะครับผม
แล้วแต่ความสามารถเลย
ก็หากินหาอยู่หากินได้ตามสบายนะครับผม FC ไม่มีการกั้นการเก็บบัตรนะครับผม เป็นอันนี้เขาเรียกว่าเป็นของสาธารณะของแท้จริงนะครับผม โอ้ จะย่าง
ย่างปลาพี่น้อง
จะย่างเป็นกี่ขีวะ ไอเว้ย I love you กินก่อน
เห็นแล้วก็นะครับนะ ถือว่าเราน่าจะมาตั้งแคมป์นะ
เนาะ
เออ ตั้งแคมป์นอนได้สบายเลยนะ แจ่มเลยนี่ เอาสักหน่อยไหม ก่อนกลับ อ่ะ ไอ้นาย สักหน่อยไหม ตั้งแคมป์ไหม
มันบรรยากาศมันได้มาก
ได้
นอนแคมป์ไหมนี่เรานี่
โอ้ยยอ
เนี่ย
นี่
แล้วเราเอาด่างใส่ปลาก็ ยาปลาก็จี่กิน
เออ
จะดึกมาก็โทรหา
เราไปซื้อปลาจากตลาด
เออ ใช่
แล้วก็เอามอง เอายัดใส่มอง แล้วก็ยกขึ้น
ได้หมดอะ ขอมันอยู่ตรงนี้ ไม่เกี่ยว ไม่ใช่
ฝากไว้เท่านี้นะ FC ท่านนะ สวัสดีครับผม
ครับผม
อีกที่ฝั่งโน้นเนาะพี่น้องเนาะ
บ่าวโซ่ก็ลาครับ รอครับ รอครับ สวัสดีครับ